ใส่เอ็นใส่เอ็นแก้วงวน อืม ทักทายสำบายดีพี่น้องตอนนี้เปื่อยแล้วพี่น้อง เปื่อยไปคักๆเลยนี่เห็นเส้นแก้วมันเลยนี่ โอ้มาพี่น้อง กำลังต้มแบดไปเปื่อยเรียบร้อยแล้วตอนนี้กำลังหั่น ลงใส่กับแซ่บนำกันเด้อพี่น้องมาแรงเด้อกินส้มผักใส่เอ็นงัว เอ็นแก้วเลยนี่พี่น้องไงนี่ต้มไปเปื่อยแล้ว มามาพี่น้อง ส้มผักมันนี่ส้มผัก ส้มผักกะหล่ำ ใส่เอ็นแก้วงัว กราบสวัสดีและสำบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนมาพบมาพ้อกับช่องอานนท์ สาม เค เค เว้าไปคือเก่าพี่น้อง มามาพี่น้องมื้อนี้ ขั้นส้มผัก ส้มผักกะหล่ำพี่น้องมื้อนี้ต้มใส่เอ็นแก้วงัวมื้อนี้เบ็ดบ่มีผักเลยพี่น้องมื้อนี้ กินส้มผักแล้วก็สิมีแหนมหมูห่อนึงนี่นะ แก้มแก้ม ลูกโดดเนาะพี่น้อง มามาพี่น้องบ่มีหยังหลายอยากห้างพี่น้องมื้อนี้ จวดๆเลยบ่ว่าหยังหลาย ก่อนจะไปรับชมคลิปพี่น้องขอฝากจังหน่อยพี่น้องฝากกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ช่องอานนท์ สาม เค เค เว้าไปคือเก่านี่เด้อพี่น้องเด้อ ขอขอบอกขอบใจพี่น้องเบิดสุขุทุกคนที่ให้เกียรติติดตามช่องอานนท์ สาม เค เค พี่น้องมามามื้อนี้ก็ได้ แซ่บๆข้าวเหนียวสองห่อมื้อนี้บ่ได้ใส่ติ๊บเลย งานด่วนงานด่วน อืม ส้มผัก คำแรกแห้งมันพี่น้อง ใส่เอ็นใส่เอ็นแก้วงวน อืม พริกเขียว หนังมันพี่น้องต้มไปเปื่อย ส้มหมู แซ่บๆพี่น้อง ต้มหนังไปเปื่อย ส้มผักพี่น้อง กัดกับหมากพริกดิบ มันก็เข้ากันนะมันอำลำเลยพี่น้องเอ้ย อืม หั่นเมื่อวานนี่มื้อนี้พอดีเลย เผ็ดเอาเรื่องพี่น้องสองมาก ใส่กับแหนมหมูพี่น้อง แซ่บๆพี่น้องแซ่บๆยำแบบกรุดๆเลยหนังมัน แบบพอดีเลย อืม ฮะพี่น้องคำสุดท้าย อืม เบิดเกลี้ยงพี่น้องแซ่บคักเลย เกลี้ยงตับคลิปนี้ก็ได้บ่มีอย่างไรพี่น้องเข้ามาแล้วก็ฝากจังหน่อยพี่น้องฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องอานนท์ สาม เค เค พี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องขอบอกขอบใจที่เข้า มาให้เกียรติติดตามรับชมช่องอานนท์ สาม เค นะพี่น้องคลิปนี้ก็บ่มีอย่างไรพี่น้องกราบคำสวัสดีและสำบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนพี่น้อง